สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตัดคลิปนะครับ จากการที่เราไปสมมุติว่าเราประชุม Zoom หรือ GoogleMeet หรือว่าแพลตฟอร์มการประชุมต่างๆ แล้วเราก็มีการบันทึกวิดีโอมานะครับ เราอาจจะบันทึกตั้งแต่ก่อน การประชุม จนจบการประชุมแล้วยังไม่ได้หยุดนะครับ มาหยุดอีกทีก็ตอน สักอีก 10 นาทีต่อมาแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะตัดคลิปตัดบันทึกการประชุมนะครับ เพื่อส่งต่อ ยังไงให้ง่ายๆนะครับ ก็คือตัดต่อบน Windows ได้เลยนะครับ อันนี้ไฟล์นี้ผมดาวน์โหลดจาก Zoom Meeting นะครับ เป็นไฟล์ MP4 นะครับ นะครับ ก็คือเป็นการ edit แล้วกด trim ได้เลยนะครับ ก็คือการตัด นะครับ ทีนี้มันก็จะกดเข้ามามันจะเด้งมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เด้งขึ้นมาอีก pop up ขึ้นมา เป็นในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการก็คือเมื่อกี้เราเลือกไปที่บริเวณไหนแล้ว เราก็เลื่อนมาเลยครับ สมมติว่าผมเลื่อนมาบริเวณนี้ บริเวณนี้เนาะสมมติว่าผมเริ่มเอาบริเวณนี้เลย ผมก็เอา cursor เอาเจ้าตัวเล่นเนี่ยมาอยู่บริเวณนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ เราก็ลองเลื่อนเข้ามาว่าอยู่ประมาณไหน สมมติว่าของผมมีของน้องด้วยทีนี้ผมเอาให้สุดแค่คนแรกก็พอ นะครับ สมมติว่าผมลองเอาบริเวณนี้ ผมจำได้ว่าผมนำเสนอจนจบประมาณนี้ ลองให้เล่น play ดู กด space bar
โอเคค่ะ ดีมากค่ะ ต่อไปนี้แสนยานุภาพ
โอเค ผมต้องการเอาแค่นี้แล้วเราก็สามารถที่จะ save บริเวณช่องที่เป็น track สีขาวเท่านั้นนะครับ เอาบริเวณนี้แล้วก็กด save ได้เลยด้วยกันนะครับอาจจะตั้งเป็นชื่อของผมเอง อาจจะเป็นชื่ออะไรก็ได้ สมมติว่าเป็นชื่อผมนะครับ แล้วผมก็บอกว่านี่เป็นคลิปของผมเอง ผมกด save ไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิม ก็รอ render สักแป๊บหนึ่ง นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราไปดูซิว่าไฟล์ของเรา เป็นยังไงบ้างนะครับนี่ในดาวน์โหลดก็จะมีไฟล์ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ แล้วก็ ลองเล่นได้ นี่ก็เริ่มก็ตามที่เราเลือกไว้ โอเคครับ เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ